ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 154 มาถึง 2 คฤหาสน์ตระลู่ ลู่เซิ่งนั่งอยู่หน้ารูปอีกาดำสีข้างต้นสนสีเขียวขจีดั่งอาชาใหญ่ดาบทองมือถือน้ำชาจิบช้ากลิ่นหอมจรุงใจแผ่กระจายทั่วโถงรับแขกแสดงถึงความสงบและความหนักแน่น คุกเข่า มังกรเขียวทะยานถีบใส่หัวเข่าหยางอวินตู้จนอีกฝ่ายทรุดลงตรงหน้าลู่เซิ่ง หยางอวินตู้ไม่กล่าววาจาตะเกียกตะกายจะลุกขึ้นก็ถูกถีบจนคุกเข่าอีกรอบเขาจึงจำเป็นต้องเชื่อฟังไม่ขยับอีก ลู่เซิ่งมองบัณฑิตหนุ่มใบหน้างดงามตรงหน้าสีหน้าไม่แยแสสนใจ คิดดีหรือยัง หยางอวินตู้ยิ้มอย่างเจ็บปวดใจ คิดไม่ถึงข้าผู้แซ่หยางลำบากซุ่มซ่อนมาหลายปีกลับถูกจับได้เพราะเรื่องนี้เขาเงยหน้ามองลู่เซิ่ง ถ้าข้าไม่ยอมรับท่านจะทำเช่นไร ลู่เซิ่งปลายตามองเขา อย่าภรรยาหลวงในตอนนี้เอาสินสอดมาแต่งลู่อิงอิงอย่างเป็นทางการไม่อย่างนั้นก็ตายทั้งบ้านเจ้าเลือกแบบไหน หยางอวินตู้พลันตะลึงงันเขาฟังออกว่าลู่เซิ่งไม่ได้ล้อเล่นแต่คิดลงมืออย่างเด็ดขาดจริงๆเขาได้รับคำชี้แนะจากคนแปลกหน้าตั้งแต่เด็กลำบากฝึกฝนอวิชชาพลังเพิ่มขึ้นทุกวันคิดไม่ถึงมาถึงระดับในตอนนี้ยังถูกคนจับได้ ท่านไม่กลัวว่าข้าจะหนีไปภายหลังหรือหยางอวินตู้ถามอีก ถ้าเจ้าหนีข้าจะฆ่าเจ้าทั้งบ้านลู่เซิ่งเอ่ยอย่างไม่นำพาแต่ข้าไม่ได้คบหากับลู่อิงอิงอย่างจริงใจท่านไม่กลัวว่าวันหน้าข้าจะไม่ดีต่อนางหรือไม่ดีก็ฆ่าเจ้าทั้งบ้านเหมือนกันลู่เซิ่งพูดต่อ หยางอวินตู้รู้สึกว่าคุยกับอีกฝ่ายไม่รู้เรื่องแล้วยอดฝีมือสำนึกปลอดโปร่งที่น่าเกรงขามคุณชายผู้สง่างามเช่นเขาหรือจะถูกข่มขู่ให้อยู่กับลู่อิงอิงเช่นนี้จริงๆเขาไม่ยินยอม ยังมีปัญหาไหมลู่เซิ่งมองเขา พวกท่านเชื่อข้าจริงๆหรือเชื่อว่าข้าจะอยู่กับลู่อิงอิงต่อไปหยางอวินตู้ไม่ยอมเชื่ออยู่บ้าง ไม่เชื่อลู่เซิ่งตอบอย่างจริงจังแต่ข้าเชื่อดาบในมือ หยางอวินตู้ปวดหัว อีกฝ่ายไม่สนใจว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นโจรเด็ดบุปผาหรือไม่ท่าทีของคนผู้นี้คือไม่สนว่าเป็นคนดีหรือไม่จับยัดใส่กรงถือดาบคุมไว้เดี๋ยวก็เชื่อฟังเอง จำเป็นต้องพูดว่าวิธีแบบนี้แม้หยาบกระด้างแต่ก็ได้ผล ผ่านไปไม่นานหยางอวินตู้ก็ยินยอมพลังของเขาเมื่ออยู่ในมือลู่เซิ่งยังต้านนิ้วข้างเดียวไม่ได้ทั้งมียอดฝีมือไม่รู้กี่คนล้อมอยู่ด้านนอก ต่อให้คิดหนีอาณาเขตอันกว้างใหญ่ของแดนเหนือก็เป็นใต้ล่าของพรรควานแดงเขาจะหนีไปไหนได้ หลังจากจัดการเรื่องอย่างอวินตู้แล้วเสร็จลู่เซิงก็ให้อวีเหลียนจือคอยจับตาดูส่วนตนเองกลับไปคฤหาสน์ลู่พบปะกับผู้เยาว์ของตระกูล ฤดูสาดเย็นเยือกใบไม้ลอยว่อน วันต่อมา ในสวนเล็กๆของคฤหาสน์ลู่ ลู่เซิงกำลังสนทนาอยู่กับพวกลู่เทียนหยางและลู่อีอีคุยถึงการเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งในบ้านอีอีอาศัยในสถานศึกษาที่อื่นยังมีการสนทนาขอคำชี้แนะด้านการเรียน ครั้งนี้ผู้เยาว์ในบ้านมากันครบแล้ว ลู่หงองลูกผู้พี่บุตรของลุงใหญ่เดิมฝึกฝนวรยุทธ์ด้านนอกครั้งนี้กลับบ้านก็ตามบิดาย้ายมาเมืองเลียบคีรี ลู่หงองมีความสามารถท่วงท่าหน้าเกรงขามอายุยังน้อยก็มีจรเสน่ห์บวกกับฝึกฝนวรยุทธ์จึงพร้อมด้วยกำลังวังชานั่งท่ามกลางผู้เยาว์ให้ความรู้สึกหนักแน่นราวเขาไทซาน ลู่เทียนหยางยังเป็นเหมือนเดิม ลักษณะดังดื่มสุรามากไปขอบตาดำจากการนอนไม่พอ ลู่อีอีโตขึ้นไม่น้อยก่อนหน้านี้มีบุคลิกของสตรีตระกูลใหญ่อันบริสุทธิ์ ตอนนี้มีความสง่างามที่มาจากความมั่นใจและความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่กอบกับนางมีรูปร่างหน้าตาที่ดีจึงค่อนข้างสะดุดตาในกลุ่มคนรุ่นเยาว์ ถัดมาคือจางซิ่วซิ่วสตรีนางนี้จงใจนั่งใกล้ลู่เซิงสวมเสื้อคอต่ำสีดำติดกับกระโปรงสั้นกระเซาะกระแสะตัวลู่เซิงตลอดเวลาลักษณะยั่วยวนรันจวนใจ นางเป็นลูกผู้น้องฝั่งตาของลู่เซิงไม่สนิทกันนักในตระกูลลู่ก็ไม่มีตำแหน่งใดคิดเกาะลู่เซิงก็เข้าใจได้ คนสุดท้ายคือดรุณีที่ลู่เซิงไม่ได้เจอบ่อยนัก ซุนรั่วฉิง เป็นบุตรีของน้องชายมารดาหรือก็คือน้าของเขาเป็นลูกผู้น้องเหมือนกับลู่อีอี ลู่อีอีเป็นซุนจือนิ่งน้องสาวของมารดากับลู่เตี่ยนของตระกูลลู่แต่งงานกันและให้กำเนิดลู่เตี่ยนเป็นเพราะไม่ใช่ญาติสายตรง ดังนั้นจึงนับญาติทางซุนจือนิ่ง กล่าวง่ายๆคือลู่อีอีเป็นบุตรีของน้าเขา ที่เหลือมีญาติทางไกลรวมกัน10 กว่าคนห้อมล้อมลู่เซิงที่อยู่ตรงกลาง ทุกคนพูดคุยกันสนุกสนานนั่งในศาลากลางสวนดอกไม้ท่านหนึ่งคำข้าหนึ่งประโยคบรรยากาศปรองดอง ขณะคุยกันอยู่คนชุดดำเข้ามากระซิบข้างหูลู่เซิงหลายคำ ลู่เซิงงงงันจากนั้นใคร่ครวญ ข้ามีธุระต้องไปจัดการพวกเจ้าคุยกันไปก่อนเรื่องหงออิงกับอีอีเดี๋ยวจะจัดการให้ พี่ใหญ่ท่านมีงานพวกเราเป็นคนอยู่ว่างกินดื่มเที่ยวยามว่างยังพอว่าหากทำให้ท่านเสียการเสียงานก็ไม่ดีแล้วลู่หงออิงลุกขึ้นส่ง มีปัญหาอะไรก็ให้คนส่งจดหมายไปที่ห้องเพาะดอกไม้หยกทองข้าไปก่อนลู่เซิงพยักหน้า ทุกคนพากันลุกขึ้นส่งเขาออกจากสวนดอกไม้ ลู่เซิงออกจากตระกูลลู่รถม้ารออยู่ด้านนอกเขาขึ้นรถอวีเหลียนจือนั่งคอยอยู่ด้านใน ประมุขพรรคอวีเหลียนจือโค้งตัวคารวะ เจอแห่งหนึ่งแล้วใช่หรือไม่ตรวจสอบแล้วหรือลู่เซิ่งถามเสียงขรึม เขาคิดไม่ถึงว่าจะเจอยาล้ำค่าที่หลี่ซุนซีทิ้งไว้ให้เร็วขนาดนี้ ตรวจสอบแล้วมั่นใจ10 ส่วนว่ามีแน่เพียงแต่สถานที่อันตรายไปบ้างอวีเหลียนจือตอบเสียงเบาแรกสุดยืนยันว่าเป็นหญ้าผนึกวิญญาณทั้งหมด2ต้นว่ากันว่ามีนายพรานกับคนเก็บยาเคยเห็นแต่ไกลแต่เป็นเพราะซ่อนอยู่ในม่านหมอกจึงเก็บไม่ได้คล้ายมีสัตว์ร้ายเฝ้าอยู่ ลู่เซิ่งพยักหน้า ยืนยันได้ว่าเป็นของจริงก็พอแล้วหลังยืนยันได้ว่าลายแทงสมบัติเป็นของจริงนั่นก็หมายความว่ายาล้ำค่าชนิดอื่นๆที่อยู่ด้านบนเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าจะเป็นของจริงทั้งหมดเช่นกัน ยาล้ำค่ามีส่วนช่วยต่อเขามากบางชนิดถึงขั้นลดการสูญเสียปราณหยินได้อย่างใหญ่หลวงการใช้ยาล้ำค่ากับวิชาหยินหยางกระยางกระเนียนหยกสามารถยกระดับขอบเขตวรยุทธ์ส่วนหนึ่งได้ร่างกายไม่บาดเจ็บ นี่ยังเป็นแค่ยาล้ำค่าทั่วไป ข้าจะกลับไปปิดด่านลู่เซิงครุ่นคิดเรียบเรียงคำพูดเอ่ยว่า5 วันให้หลังท่านระดมมือดีมาทั้งหมดต้องเป็นมือหน้าไม้ รับทราบ นอกจากนี้ผู้เยาว์ในบ้านข้าลู่หงองกับลู่อีอีท่านหาตำแหน่งว่างให้ทีไม่ต้องสำคัญเกินไปเอาที่สบายๆให้พอเลี้ยงตัวเองได้ ขอรับ จัดการทุกอย่างแล้วเสร็จลู่เซิงก็ไปหาเฉินอวินซีเยี่ยมภรรยาที่ยังไม่ได้แต่งและไม่ได้ออกเรือนภายหลังก็กลับเรือวานแดง พรรควานแดงที่ใหญ่โตส่วนใหญ่เป็นเหล่าระดับสูงจัดการหน้าที่ของตัวเองเขาไม่ต้องลงมือเองมีแต่ตอนเจอเรื่องใหญ่และจัดการเรื่องใหญ่ค่อยให้เขาออกโรง ดังนั้นเขาจึงมีพื้นที่และเวลามากพอสำหรับใช้สิ่งของที่ออกไปหามาในครั้งนี้ ในห้องสงบใจ ลู่เซิ่งนั่งขัดสมาธิวางขี้ผึ้งสุคนทองไว้ด้านข้างหลายใหญ่ยังมีน้ำแกงโอสถที่ปรุงดีแล้ว2 ถัง ดีปลูเขาสูดหายใจลึกเรียกเครื่องมือปรับเปลี่ยนที่ไม่ได้ตรวจสอบมานานออกมา ในวิชาจำนวนมากที่ไม่เป็นระเบียบสายตาเขาอยู่ที่วิชาก้าวพิฆาตแดงฉาน ปราณหยินที่ได้จากพักชาในครั้งก่อนยังใช้ไม่หมดครั้งนี้หลอมสภาพหยินโชติช่วงที่สอดคล้องกันได้ สภาพอย่างโชติช่วงได้มาหลังจากสำเร็จวิชาแข็งกร้าวสภาพหยินโชติช่วงลู่เซิงรู้สึกว่าปราณหยินหยางขวดสมบัติคล้ายมีความหวังผนึกหลอม พลังฝึกปรือของเราในตอนนี้แบ่งเป็นสองส่วนง่ายๆคือกายเนื้อกับปราณภายในลู่เซิงจัดระเบียบความคิด กายเนื้อเมื่อแข็งแกร่งพอปราณภายในก็จะควบแน่นต่อได้ยิ่งควบแน่นปราณภายในมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นเวลารับมือภูตผีปีศาจจะมีพลังทำลายล้างที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เขาพิจารณาวิชาแข็งกร้าวที่ไม่เป็นระเบียบซึ่งตัวเองได้เรียนรู้ เราฝึกวิชาแข็งกร้าวมากเกินไปแต่ว่าทั้งหมดไม่ซ้อนทับกันเองพอประสานกันแล้วจึงกลายเป็นสภาพที่แข็งแกร่งอย่างสภาพอย่างโชติช่วงเมื่อรวมวิชาแข็งกร้าวกับวิธีฝึกฝนทั้งหมดเข้าด้วยกันอาจจะมองวิชาแข็งกร้าวพวกนี้เป็นวรยุทธ์ชนิดหนึ่งแล้วดูแลแบบรวมๆได้ เขาคิดในใจความคิดนี้เพิ่งปรากฏได้ไม่นาน ทันใดนั้นบนเครื่องมือปรับเปลี่ยนสั่นเบาๆวิชาแข็งกร้าวทั้งหมดเริ่มจางลงจากนั้นแต่ละแถวก็เริ่มหายไปสุดท้ายรวมตัวเป็นกรอบใหม่ วรยุทธ์ปริศนาขอบเขตอย่างโชติช่วงผลพิเศษพละกำลังเพิ่มเป็นระดับ6สะท้อนกลับระดับ3พลังทะลวงระดับ3พลังป้องกันเพิ่มเป็นระดับ3ผลพิเศษของวิชาปรากฏทีละอย่างด้านหลังวรยุทธ์รวมที่ปรากฏขึ้นใหม่กลายเป็นชื่อยาวเฟื้อย ทำแบบนี้ได้ด้วยหรือลู่เซิ่งงุนงงพลันยินดี จำนวนกรอบบนเครื่องมือปรับเปลี่ยนมีจำกัดเขาเป็นห่วงว่าภายหลังจะฝึกฝนวรยุทธ์ใหม่ๆไม่ได้คิดไม่ถึงจะรวมกันแบบนี้ได้ ในเมื่อวิชาแข็งกร้าวจำนวนมากแบบนี้รวมกันแล้วสามารถกระตุ้นสภาพอย่างโชติช่วงได้วรยุทธ์นี้ก็บอกได้ว่าเป็นวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของการฝึกวิชาแข็งกร้าวงั้นก็ตั้งชื่อว่าวิธีอย่างโชติช่วงก็แล้วกันลู่เซิ่งไตร่ตรอง จากนั้นวรยุทธ์ปริศนาบนเครื่องมือปรับเปลี่ยนก็เปลี่ยนชื่อเป็นวิธีอย่างโชติช่วงโดยอัตโนมัติ กรอบที่วิชาแข็งกร้าวยึดครองหายไปเป็นจำนวนมากเครื่องมือปรับเปลี่ยนดูโล่งตักว่าเดิม ลู่เซิ่งมองวิชาก้าวพิฆาตแดงฉานกับปราณหยินหยางขวดสมบัติด้านใน ยกระดับวิธีอย่างโชติช่วงเพิ่มความแข็งแกร่งให้กายเนื้อก่อน ครั้งก่อนใช้ปราณหยินไปเกือบ30หน่วยไม่รู้ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ลู่เซิ่งไม่มีวิธีวัดอย่างชัดเจนได้แต่คำนวณคร่าวๆผ่านการไหลเวียนของปราณหยินที่เกิดขึ้นขณะถูกใช้ เขามองปุ่มกดด้านหลังวิธีหายังโชติช่วงบนเครื่องมือปรับเปลี่ยนปราณหยินเรียนรู้ต่อได้อีกมาก ช่วงนี้เขาตั้งใจศึกษาฝ่ามือลมปราณพันพฤกษาเผาไหม้ที่ได้มาใหม่เป็นเพราะความเข้ากันได้กับคุณสมบัติธาตุหยางและระดับวิชาแข็งกร้าวของเขาสูงสุดขีดจึงเข้าสู่ขั้นต้นได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้วิชาลมปราณนี้หลอมรวมเข้าไปในวิธีอย่างโชติช่วงแล้ว ยกระดับวิธีอย่างโชติช่วงขั้นหนึ่งลู่เซิ่งคิดในใจ ครึกครึก พริบตานั้นเครื่องมือปรับเปลี่ยนพลันพร่ามัวมัว การเรียนรู้ยกระดับในครั้งนี้ของเขาแตกต่างจากก่อนหน้า เป็นเพราะวิธีอย่างโชติช่วงหลอมรวมมันคายุทธวิชาแข็งกร้าวไว้หลายวิชายกระดับมันขั้นหนึ่งก็เท่ากับยกระดับวิชาแข็งกร้าวทั้งหมดระดับหนึ่ง การสิ้นเปลืองแบบนี้ทำให้ลู่เซิ่งนึกเสียใจแล้ว ปราณหยินจำนวนมากถูกใช้อย่างบ้าคลั่งเหมือนคลื่นน้ำผิวหนังทั่วตัวเขาเริ่มกลายเป็นสีแดงผมนับไม่ถ้วนสั่นไหวไม่เท่ากันยืดยาวขึ้นบนตัวเขาอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่ปราณภายในไม่ใช่วัตถุแต่เป็นการสั่นสะเทือนหลายครั้งการสั่นสะเทือนที่ไม่เท่ากันของเส้นผม การสั่นสะเทือนนี้ยกระดับและปรับกายเนื้อของลู่เซิ่งอย่างบ้าคลั่ง ถ้าเป็นจอมยุทธธรรมดาอยากบรรลุระดับนี้จำเป็นต้องเรียนรู้วรยุทธ์เหล่านี้ทั้งหมดจนทำลายขีดจำกัดภายหลังยังต้องหลอมรวมเข้าด้วยกันและเลื่อนขั้นพร้อมๆกันจนก่อให้เกิดการกระตุ้นกายเนื้อถึงจะบรรลุผลเช่นนี้ได้ หากไม่มีเครื่องมือปรับเปลี่ยนต่อให้เป็นลู่เซิ่งอย่างน้อยต้องใช้เวลามากกว่า100 ปีถึงจะมีโอกาสทำให้เป็นจริงได้
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ